สวัสดีค่ะแคนดี้นะคะเลขากลุ่มกัลยาณมิตรตอนนี้ก็อยู่กับสมาชิกกลุ่มของเราพี่เนินนะคะ มาอุดหนุนหมูปิ้งกันนะคะ ไข่
ไม้ใหญ่ๆนะคะ
นี่หมูปิ้งไม้ใหญ่ๆนะคะ มีไข่มีตับด้วย อยู่ที่งานกาชาดดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลย เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานกาชาดกันนะคะ อย่าลืมนะคะไปไปทางนู้นกันเลย น่าเที่ยวไหมคะ ดูบรรยากาศทางนู้นสิคะ น่าเที่ยวมากๆเลย แล้วตรงนี้เราจะไปหาเสด็จปู่ก่อน เราไปไหว้เด็ดปู่กันก่อน สตรอเบอรี่ด้วยเมืองเลยปลูกสตรอเบอรี่ ได้เห็นผีตาโขนไหม นี่นางงาม นางงามเต็มไปหมดเลย ผีตาโขนด้วยตามไป วันนี้สงสัยมีประกวดนางงามแง่เลย เมื่อก่อนแคนดี้ก็เคยเป็นนางงามนะดอกไฟบานมะขามหวาน บรรยากาศโดยรอบน่าเที่ยวมากๆ วันที่หนึ่งถึงเก้ากุมภานะคะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะคะ มีงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยนะคะ ก็ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆ ถ้าต้องการที่พักก็ติดต่อที่ปีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์กัลยาณมิตรโฮมสเตย์ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะคะ บ๊ายบาย